สวัสดีครับอ้น PYK ครับผมในสภาวะน้ำมันแพงแบบนี้อยากให้ท่านผู้ชมเองเนี่ยลองคำนวณนะครับว่ารถของท่านเนี่ยมีอัตราการสิ้นเปลืองการใช้น้ำมันเนี่ยกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันมีขั้นตอนเนี่ยอยู่5ขั้นตอนนะครับแล้วก็มีการสูตรวิธีการคำนวณเนี่ยง่ายๆ1สูตรนะครับผมเริ่มกันเลยครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมคืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับบอกพนักงานสถานีนะครับว่าเติมให้เต็มถังนะครับเติมให้เต็มถังคือเต็มถังในความหมายของผมเนี่ยคือให้มันแค่มีตัวตัดตัดทั้งปึ๊กแค่นั้นเองนะครับผมไม่ต้องมีเศษเป็นศูนย์นะครับตัดตรงไหนจ่ายตรงนั้นเอาแค่ได้ยินเสียงหัวจ่ายตัดนะครับผมข้อที่2นะครับเซตเลขไมล์ของคุณนะครับให้เป็นศูนย์นะครับหรือว่าจำตัวเลขไมล์ของคุณว่าวิ่งจากตัวเลขเท่าไหร่นะครับหรือว่าง่ายๆคือไป reset ตรงทิป A หรือว่าทิป B เนี่ยครับผมไปเซตไปเลยครับผมเซตเสร็จก็ใช้งานตามปกตินะครับพอมาถึงข้อที่3เนี่ยก็คือในการใช้รถของคุณเนี่ยใช้ตามปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าอะไรต่างใช้ได้ทุกอย่างตามที่คุณใช้ตามปกติเลยแล้วก็ใช้กันอย่างน้อยเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า100กิโลเมตรขึ้นไปนะครับก็คือใช้ไปเรียบร้อยแล้วถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็ข้อ4นะครับแวะเข้าไปเติมน้ำมันครั้งนึงนะครับผมในแบรนด์เดิมชนิดเดิมนะครับเติมให้เหมือนเดิมนะครับเติมให้เต็มถังตามที่หัวจ่ายตัดแค่นั้นเองนะครับผมจากนั้นก็จดบันทึกไว้เพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พอมาถึงข้อสุดท้ายเนี่ยก็บันทึกระยะทางที่ใช้เนี่ยบนเลขหน้าปัดนะครับแล้วก็เข้าสู่วิธีการคำนวณนะครับแบบง่ายๆนะครับวิธีการคำนวณก็คืออย่างนี้นะครับวิธีการคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมให้แนวทางอย่างนี้นะครับว่า ระยะทางตามเลขไมล์เนี่ยที่ใช้เนี่ยหารด้วยปริมาณน้ำมันที่เติมครั้งที่2นะครับเช่น รถวิ่งมาด้วยระยะทางทั้งหมดเนี่ย400 กิโลนะครับและเติมน้ำมันกลับเข้าไปเนี่ย32 ลิตรตัวเลขที่ออกมาเนี่ยคือ400หาร32นะครับมันจะเท่ากับ 12.5 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะรู้เลยว่าอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันรถของคุณเนี่ย เท่าไหร่นะครับ สูตรนี้เนี่ยใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อนะครับผม ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับวิธีง่ายๆแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ทราบแล้วว่ารถของคุณเนี่ย มีการกินน้ำมันประหยัดน้ำมันในอะไรกันขนาดไหนนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเป็นยังไงนะครับจะได้วางแผนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการใช้รถของคุณด้วยถ้าสมมุติว่ามันมีอัตราการกินน้ำมันสูงๆเงี้ยอาจจะต้องมีการวางแผนนะครับคำนวณออกมาว่าความสิ้นเปลืองที่มันจ่ายเนี่ย กับการที่เราเปลี่ยนรถใหม่เนี่ย มันคุ้มกว่ากันไหมนะครับ EP นี้ถือว่า เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับในการใช้รถนะครับในการเลือกใช้รถแล้วก็วิธีในการคำนวณ ในสภาวะน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ EP นี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามอ้น PYK ครับ